สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ โดยครั้งนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวช่องเย็นนะครับ ไปกางเต็นท์นอนไปตามหานกสวยๆกันอีกแล้วครับ ครั้งนี้ก็เหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับ เรามากางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติแม่วงก์นะครับ บริเวณลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแม่วงก์นะครับ ครั้งนี้เราใช้เต็นท์ Vidalido Teepee Auto นะครับ ก็เป็นเต็นท์ทรงกระโจมของเรานะครับ เราก็กางกันแบบรวดเร็วเหมือนเช่นเคยครับ เพื่อจะรีบไปตามหานกสวยๆถ่ายกันที่ช่องเย็นครับ ในบริเวณลานกางเต็นท์ที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่วงก์นะครับ เราก็ได้เจอกับดอกกล้วยไม้สวยๆนะครับ เราเลยเก็บบรรยากาศดอกไม้มาให้ชมกันครับ จากนั้นพวกเรารีบเดินทางไปยังช่องเย็นเพื่อตามหานกสวยๆถ่ายกันครับ เส้นทางที่จะไปช่องเย็นกำลังปรับปรุงดีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แต่สองข้างทางค่อนข้างแห้งแล้งเนื่องจากเป็นช่วงเดือนเมษา และมีไฟป่าเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนใหญ่พวกเรามาช่องเย็นก็จะชอบถ่ายนกระหว่างทางขึ้นไปช่องเย็นครับ แต่ครั้งนี้นะครับเราไม่ได้เจอนกสวยๆระหว่างทางที่ขึ้นไปช่องเย็นเลยครับ เราได้เจอกับนกหัวขวานใหญ่หงอนเหลืองไกลๆครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เราโชคดีครั้งนะครับ เราได้เจอกับนกระวังไพรปากแดงสั้นนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกครับที่เราได้เจอนกระวังไพรปากแดงสั้นที่บริเวณช่องเย็นนี้นะครับ ก็ดีใจมากครับที่ได้เจอนกใหม่ๆของตัวเองนะครับ เขามาหากินบริเวณต้นกล้วยบริเวณป่านะครับ ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ นกชนิดใหม่อีกชนิดหนึ่งนะครับที่เราได้เจอที่ช่องเย็นของเรานะครับ เขาคือนกจับแมลงคอขาวหน้าแดงนะครับ เราก็เพิ่งเจอพวกเขาเป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้ครับเราได้เจอพวกเขาถึงสองตัวเลยครับ ก็ดีใจสุดๆไปเลยครับที่ได้เจอนกชนิดใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอนกเอ่อมากชนิดนะครับ แต่ได้เจอนกชนิดใหม่ก็ดีใจสุดๆไปเลยครับนกกระรองทองแก้มขาว สีสันสวยงาม เจอทุกครั้งต้องถ่ายให้ได้ทุกครั้งครับ เขามีสีสันที่น่ารักนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับเขามุดนะครับค่อนข้างถ่ายยากครับ นกเขนสีฟ้าหางขาว นกปีกล้วยลายนะครับ เราสามารถเจอพวกเขาได้ที่บริเวณช่องเย็นนะครับ ถือว่าเป็นนกประจำช่องเย็นกันเลยครับ เจ้านกกระเบื้องผาด้วยนะครับ จากนั้นช่วงเย็นนะครับ เราเดินทางกลับมายังลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแม่วงก์ครับ มากินมื้อเย็นมานั่งเล่นกันหน้าเต็นท์ แล้วก็เตรียมตัวไปอาบน้ำอาบท่ากันครับ ชมบรรยากาศยามเย็นกันเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ เราเก็บของกันไม่ทันเลยครับ เปียกกันไปตามระเบียบเลยครับ เช้าวันใหม่อันสดใส เราขับรถมาช่องเย็นเพื่อตามหานกสวยๆกันเช่นเคยครับ เรามาแวะชมวิวที่จุดชมวิวโมโกจูน้อยครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ เช้านี้ก็จุดชมวิวค่อนข้างเขียวชอุ่มสบายตาดีครับ แต่บริเวณช่องเย็นนะครับ ไม่มีนกสวยๆให้เราถ่ายนะครับ เราก็ต้องขอจบคลิปเที่ยวช่องเย็นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับผม